สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับผม อีสานพาม่วน ออกมาหาจอบเบิ่งปลา ออกมาซ้อมเบิ่งปลาครับผม มื้อนี้สิมีผลงานบ่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็มากับหน้าไม้นี่ครับผม หน้าไม้ยิงปลาของช่างญัติแน่นอน ออนยโสคือเก่าครับพี่น้อง เป็นหมายสะพานครับมื้อนี้ เพิ่งมาฮอดครับผม ก็เลยมาทักทายพี่น้อง พบพ้อกันครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวเบิ่งสะพานไปจักคราวครับพี่น้อง ถ้าบ่พ้อบ่เห็นก็จั่งค่อยย้ายหมายไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีครับผม แดดฮ้อนแฮงครับมื้อนี้ แต่ก็เที่ยวแดดเที่ยวบดครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดนั้น มีปลาขึ้นบ่สะพานมื้อนี้ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง หมายก็โอเคอยู่ครับผม แต่จะฮกนะครับ ถ้าสมมุติว่ายิงปลาได้นี่เนาะ ยิงปลาถืกนี่ครับ มันก็สิแล่นเข้าเกี่ยวพุ้นล่ะครับผม แล่นเข้า <laughs> อุ้มไผ่พุ้นล่ะครับพี่น้อง แต่ก็บ่มีปัญหาครับผม ขอให้ได้ยิงปลาซะก่อน <laughs> เรื่องปลาสิเอาได้บ่ได้นั่น จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ไปครับผม ลุ้นไปนำกันครับผม ลุ้นกันไปว่าอีสานพาม่วนสิมีผลงานบ่มื้อนี้ บ่มีผลงานดนแล้วเด้อพี่น้อง บ่ได้ทักทายพี่น้องดนแล้วครับผม ออกมาก็บ่พ้อบ่หมาน ก็เลยบ่ได้มีคลิปไปฝากพี่น้องครับผม จั่งใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อครับผม ไปครับผม จอบลุ้นไปนำกันครับ เห็นหยังบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับผม ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ ผมก็บ่เห็นคือกันครับพี่น้อง <laughs> ฟ้าก็ครึ้มจักหน่อยแหละครับบาดนี้ ดีแล้ว จั่งบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย น่าจะมีลุ้นอยู่แล้วครับพี่น้อง ครับ อยู่ปลายไผ่ ผมคิดว่าน่าจะล่องมาหั่นละ น่าจะขึ้นหั่นละพี่น้อง ตอนนี้นั่งอยู่เทิงสะพานครับผม รอเพิ่นหลายอยู่ <laughs> รอบักหลายครับ ไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปนำกันครับผม มื้อหมานก็คงสิพ้อ สิได้เบิ่งได้คลิปแล้วครับผมมื้อนี้ มื้อบ่หมานก็จั่งพ้อกันใหม่ ไปครับผม ซอมเบิ่งไปนำกัน จั่งใดจั่งว่ากันครับผม ถ้าบ่เห็นนี่ก็ย้ายคือเก่าครับ ซอมอีกจักคราว ไปครับผม ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง
โดน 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 โดนครับ โดน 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 โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนครับพี่น้อง โดน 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 โดนแล้ว โดนแล้ว ปลาอะไรวะ โดนครับ โดน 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 โดนแล้ว โดนแล้ว ปลานวลจันทร์ใหญ่ โดนครับ โดน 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 โอ้ เกี่ยว เกี่ยว โดนครับ โดน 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 โดนครับ โดน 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 โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้ว อย่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง หมานแล้วครับผม ไซส์งามๆเลยครับผม หมานแล้ว หมานแล้วครับพี่น้อง หมานแล้วครับ หมานแล้ว อีสานพาม่วนหมานแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นปลาบ้าครับ ปลาบ้า เดี๋ยวครับ ปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยเบิ่ง สายก็คล้อง เย้ แจ๋ว เห็นบ่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม มื้อนี้อีสานพาม่วนหมานแล้วครับผม ไซส์ก็สิ 2 โลกว่าๆครับผม เป็นปลา เขาเอิ้นหยังว่าหยัง ปลาบ้าครับผม สุดยอดเลยครับผม ไปครับ เก็บปลาครับพี่น้อง หมานแล้ว มื้อนี้หมานแล้ว เฮ้ย สุดยอดเลยครับ หน้าไม้ยิงปลา ช่างญัติแน่นอน ออนยโส ทำงานแล้วครับพี่น้อง ไปครับผม ผมขอเก็บปลาแล้วก็ลุยกันต่อ สุดยอดครับผม เดี๋ยวเก็บปลากันครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกต่อไปครับผม เก็บปลาตัวนี้แล้วจั่งลุ้นกันต่อครับ
มาครับพี่น้อง บาดนี้มาลุ้นกันอีกครับผม หมานแล้วครับวันนี้ ปืนหน้าไม้ยิงปลาของช่างญัติแน่นอน ออนยโส ทำงานอีกแล้วครับผม มื้อนี้ สุดยอดเลยครับผม เป็นปลาบ้าหรือว่าปลา เขาเอิ้นกันปลาบ้าบ่ครับผม บ่แม่นปลานวลจันทร์ครับผม โตกลมๆ คล้ายๆคือปลานวลจันทร์แล้วครับพี่น้อง ไปครับผมพี่น้อง หมานแล้วมื้อนี้ มีผลงานไปฝากพี่น้องเอฟซีแล้ว ลุ้นกันอีกครับผม เทื่อพ้อบักหลายบาดนี้ ลุ้นไปนำกันคือเก่าครับพี่น้องเอฟซี จั่งพบพ้อกันไปเรื่อยๆครับผม
ยังเงียบๆแล้วครับผม บาดนี้บ่ทันเห็นหยังขึ้นมาอีก ว่าสิหมานตื่มกันเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ เดี๋ยวผมว่าสิไปหาปั้นกินข้าวแล้วก็จั่งมาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งวนกลับมาอีกเทื่อ เดี๋ยวทีมงานเอิ้นไปหาปั้นกินข้าวแล้ว จั่งมาพบพ้อกันครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปปั้นกินข้าว หรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวละมื้อนี้ บ่ได้ห่อข้าวมาครับผม ไปครับพี่น้อง ไปซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆนำกันแล้วก็จั่งไปเลาะนำกันอีก จั่งกลับมาเบิ่งอีกว่าสิเป็นจั่งใดครับผม ไปครับผม ไปครับพี่น้อง ขึ้นมาก็บ่พ้อหยัง มิดซีรี กินข้าวสวยแล้วก็บ่พ้อหยัง พอดีพ่อเพิ่นก็สิมาใส่ด่างพอดีครับผม พาพี่น้องย้ายไปหมายใหม่ เพื่อไปพ้อ ไปครับผม พี่น้อง ไปพ้อกันอยู่หมายหน้าเลยครับผม มาครับพี่น้อง บาดนี้ กลับมาหมายเก่าแล้ว ไปหมายนั่นก็บ่พ้อครับผม หมายต้นไม้ <laughs> ไปขึ้นห้างก็ได้ บ่พ้อครับพี่น้อง ก็เลยกลับมาหมายเก่า หมายสะพานนี่แหละครับพี่น้อง หมายที่ได้ปลานั่นแหละครับผม มานั่งซ้ำค่ำ เพื่อมีผลงานอีกจักแต้มจักโตเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ลุ้นเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง เพื่อมีแต้มตื่มกันอีกจักแต้มพี่น้องเอ้ย นี่ก็ถือว่าหมานแล้วครับผม แล้วแลงแล้ว ได้แต้มหนึ่งแล้วครับผม หาแต้มสองสิเป็นจั่งใดนั่น ว่ากันไปครับพี่น้อง ซ้อมกันไป ไปครับผม ลุ้นกันไปเลย ยาวๆครับผม เงียบจิ๊บครับพี่น้อง <laughs> กลับมาสะพานก็บ่พ้อหยังคือเก่า ได้แต้มเดียว ตะเว็นก็แล้วเลยครับผม เอา บ่มีหยังหลายครับผม คลิปนี้ก็สิกลับบ้านเลยครับผม ค่ำแล้ว คลิปหน้าคลิปต่อไปจั่งพบพ้อกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้นำแหน่ก็แล้วกันครับผม อีสานพาม่วนบ่ค่อยมีคลิปลงครับผม <laughs> ไปไสก็บ่ได้ปลาครับผม บ่ค่อยหมานปลาก็เลยบ่มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผม ไปจั่งใดก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อครับพี่น้อง อีสานพาม่วนหาอยู่หากินฝากไว้นำแหน่ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนำแหน่ครับผม ช่องน้อยๆ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็สิอำลาลาจากพี่จากน้องนะครับผม ไปเบิ่งน้ำหนักปลากันอยู่บ้านพู้นละครับผม ไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ มาบาดนี้ มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำหนักปลากันครับผม บาดนี้ ลุ้นๆครับผม ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำหนักนำกันครับผม
1.6.75 น้ำหนักปลามื้อนี้ครับพี่น้อง ไปครับผม หมานๆ คลิปหน้าเอาตัวใหญ่กว่าเก่า คลิปนี้ <laughs> ไปแล้วแลงพอดีครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ